ร้านถ่ายรูปแห่งนี้ เคยเปิดให้บริการมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ แต่ทว่าตั้งแต่รุ่นนั้น มันก็มีกฎแปลกๆติดมาด้วยเนี่ยสิ ลูกค้ารายที่ 19 กฎ การใช้บริการร้านถ่ายรูปสีสัน ความทรงจำ เรียนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการทุกๆท่าน ทางร้านถ่ายรูปสีสันความทรงจำของเรายินดีให้บริการแก่ทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการ ทั้งท่านที่ได้จองเวลาไว้ก่อนล่วงหน้า และท่านที่ต้องการใช้บริการเร่งด่วน ถ่ายรูปเนื่องจากโอกาสลูกน้อยเพิ่งเกิดน่ะเหรอ ต้องการถ่ายภาพเพื่อไปสมัครงานอย่างนั้นหรือเปล่า อะไรนะ ลูกรับปริญญาอย่างนั้นน่ะเหรอ อ๋อ จะถ่ายภาพรวมครอบครัวใช่ไหม ถ่ายรูปรวมกลุ่มเพื่อนกว่า10คนจะถ่ายได้ไหม อยากได้รูปแบบว่าถ่ายพรีเวดดิ้งแนววินเทจหรือเปล่า จะต้องการถ่ายภาพแบบไหนก็ไม่มีปัญหา เราเป็นร้านถ่ายรูปที่เปิดให้บริการมากว่า 30 ปี มีทั้งประสบการณ์และเทคโนโลยีถ่ายรูปที่ทันสมัย จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความพึงพอใจจากทุกๆท่านที่เข้ามาถ่ายรูปกับทางเรา ทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการเข้าใช้บริการ ทางร้านถ่ายรูปสีสันความทรงจำอยากขอความร่วมมือลูกค้าทุกๆท่าน ให้อ่านกฎการใช้บริการก่อนเข้ารับบริการจากเรา ขอย้ำอีกครั้ง โปรดอ่านกฎการใช้บริการอย่างละเอียด เพื่อรักษาประโยชน์ของตัวท่านเอง เพราะทางร้านจะไม่รับผิดชอบความเสียหายใดๆทั้งสิ้น หากคุณลูกค้าไม่ทำตามกฎของเรา กฎในการใช้บริการร้านถ่ายรูปสีสันความทรงจำ กฎข้อที่ 1 ร้านถ่ายรูปของเราให้บริการทั้งลูกค้าที่จองคิวไว้ล่วงหน้า และท่านที่ walk in เข้ามาในวันนั้น แต่เนื่องจากต้องการให้การทำงานเป็นไปอย่างว่องไว จึงขอแยกกฎสำหรับลูกค้าทั้งสองกลุ่มที่ต้องใช้บริการไว้ดังนี้ เป็นข้อที่ 1.1 และข้อที่ 1.2 สำหรับข้อที่ 1.1 ในกรณีที่ลูกค้าต้องการจองคิวถ่ายภาพล่วงหน้า สามารถจองได้โดยการส่งข้อความส่วนตัวเข้ามาในช่องทางโซเชียลมีเดียของทางร้าน โดยบอกชื่อ ประเภทของรูป และเวลาที่ต้องการเข้ามาใช้บริการ อันหนึ่ง ร้านของเราได้ยกเลิกการจองคิวผ่านการโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านแล้ว หากพบเห็นเบอร์โทรของร้านตามป้ายประกาศ กรุณาแจ้งให้เราทราบด้วย อย่ากดเบอร์โทรนั้นแล้วติดต่อมาเด็ดขาด ข้อที่ 1.2 ในกรณีที่ลูกค้า walk in เข้ามาใช้บริการ โปรดตรวจสอบด้วยว่าพนักงานที่คุยกับท่านได้ทาเล็บสีดำหรือเปล่า พนักงานทั้งหมดภายในร้านถ่ายรูปของเราไม่มีใครทาเล็บสีดำ กฎข้อที่ 1.2.1 หากพนักงานคนนั้นทาเล็บสีดำ ขอให้คุณลูกค้าพูดกับเขาว่า มาติดต่อถ่ายรูปนอกสถานที่ เขาจะลุกออกไปเอง จากนั้นให้รอจนกว่าพนักงานตัวจริงที่ไม่ได้ทาเล็บสีดำออกมาต้อนรับท่าน ข้อที่ 1.2.2 หากพนักงานคนนั้นไม่ได้ทาเล็บสีดำ ท่านสามารถติดต่อใช้บริการได้ตามอัธยาศัย หมายเหตุ เพื่อป้องกันความสับสนที่อาจเกิดขึ้นได้ในระหว่างการอ่านกฎ จากนี้จะเรียกบุคคลที่มีเล็บสีดำว่าคุณสีดำ กฎข้อที่ 2 ตัวร้านถ่ายรูปของเรามีทั้งหมด 3 ชั้น แต่ละชั้นมีห้องถ่ายรูปจำนวน 5 ห้อง รวมเป็น 15 ห้อง และมีส่วนหลังร้านไว้สำหรับลูกค้าที่ต้องการพื้นหลังเป็นต้นไม้และธรรมชาติ แต่เราไม่มีดาดฟ้า เราได้ปิดตายชั้นดาดฟ้าไปเป็นเวลานานแล้ว เนื่องจากอุบัติเหตุอันน่าสยดสยองที่เคยเกิดขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำอีก ทางเราจึงตัดสินใจปิดทางขึ้นชั้นดาดฟ้าถาวร ดังนั้นหากมีช่างถ่ายรูปคนไหนของเราพยายามชวนท่านให้ขึ้นไปถ่ายรูปที่ดาดฟ้า กรุณาปฏิเสธเขาโดยทันที กฎข้อที่ 3 มี2สิ่งที่คุณลูกค้าต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนจะจัดท่าถ่ายรูป สิ่งแรกคือกล้องถ่ายรูป สิ่งที่2คือช่างถ่ายรูป กฎข้อที่ 3.1 หากพบว่ากล้องถ่ายรูปเป็นกล้องแบบหน้าย่น หากยังนึกภาพไม่ออก มันเป็นกล้องแบบที่ท่านสามารถเห็นได้ตามหนังย้อนยุค ชวนให้ความรู้สึกคลาสสิก ให้รีบออกจากห้องถ่ายรูปโดยเร็วที่สุด อย่าให้กล้องนั้นถ่ายภาพท่านได้ หมายเหตุ จากนี้จะขอเรียกเจ้าตัวกล้องนี้ว่ากล้องหน้าย่น ข้อที่ 3.2 ลองสังเกตช่างถ่ายรูปดีๆ หากพบว่าเขาเป็นคนสีดำ ให้รีบออกจากห้องถ่ายรูปอย่างเงียบๆ แซงว่าลืมของไว้ด้านนอก หรือจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้ ทำตัวให้เป็นที่สังเกตให้น้อยที่สุด อย่าให้คุณสีดำสังเกตท่านได้ ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะอยากได้ท่านไปเป็นนางแบบในแบบในรูปของเขา กฎข้อที่ 4 เรามีอุปกรณ์ประกอบฉากหลายชิ้นให้ลูกค้าได้เลือกใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราไม่เคยเอากล้องหน้าย่นมาเป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก ดังนั้นโปรดตรวจสอบด้วยว่า ในกล่องอุปกรณ์ประกอบฉากมีกล้องหน้าย่นหรือเปล่า เพราะการสัมผัสมันโดยตรงนั้นอันตรายมาก ในกรณีที่ท่านได้สัมผัสกับกล้องหน้าย่นโดยตรง ท่านจะได้รับความเจ็บปวดราวกับถูกน้ำกรดชนิดรุนแรงสาดใส่มือ และมือของท่านจะถูกกัดกร่อนอย่างรวดเร็ว กฎข้อที่ 5 จากที่ได้กล่าวถึงกล้องหน้าย่นไปแล้วหลายครั้ง ครั้งนี้เราจึงขอย้ำเตือนว่า โปรดระมัดระวังและมีสติตลอดเวลา กล้องหน้าย่นนี้มักจะขยับได้เอง มันชอบที่จะให้ผู้คนสัมผัสมันแล้วกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด จึงชอบหายไปจากที่ที่มันอยู่ ซึ่งก็คือชั้นวางของตรงเคาน์เตอร์หน้าร้าน แล้วไปโผล่ตามสถานที่ต่างๆที่ท่านสามารถเผลอตัวไปสัมผัสมันได้ กฎข้อที่ 6 เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วท่านสามารถเลือกได้ว่าจะรับรูปที่อาจเป็นรูปถ่ายไฟล์ภาพหรือทั้งสองอย่าง กฎข้อที่ 6.1 หากเกิดเหตุขัดข้องกับรูปถ่ายประการใด สามารถติดต่อหาเราได้โดยตรงเพื่อชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้น เรายินดีรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด รวมถึงค่าเสียเวลาของตัวท่านด้วย กฎข้อที่ 7 หากมีการรีวิวร้านรูปถ่ายสีสันความทรงจำของเราลงในโซเชียลมีเดีย กรุณาแท็กเราให้รับทราบด้วย เพื่อที่ครั้งต่อไปท่านจะได้รับส่วนลดในการใช้บริการ และได้รับการถ่ายภาพโพลารอยด์ฟรี 5 ใบ กฎข้อที่ 8 ต้องขออภัยในความไม่สะดวก แต่ตอนนี้ร้านถ่ายรูปของเรานั้นยังไม่มีบริการถ่ายรูปนอกสถานที่ ต้องขออภัยในความไม่สะดวก หากคุณลูกค้าอ่านมาถึงย่อหน้านี้ แสดงว่าท่านได้อ่านกฎในการใช้บริการร้านถ่ายรูปสีสันความทรงจำจนครบถ้วนทุกข้อแล้ว เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามกฎ กฎที่สร้างขึ้นมานี้ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างกระแสให้กับทางร้าน แต่เป็นกฎที่สร้างขึ้นมาเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตของคุณลูกค้าทุกๆท่านจริงๆดังนั้นขอให้ท่านได้รับรู้ด้วยว่า กฎที่ท่านได้อ่านนั้น มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะทางร้านเราจะไม่รับผิดชอบความเสียหายใดๆที่เกิดจากการที่คุณลูกค้าละเมิดกฎของเราทั้งสิ้นอย่างที่ชี้แจงไว้ข้างต้น หวังว่าท่านจะมีความพึงพอใจในการใช้บริการของเราและกลับมาให้เราได้บันทึกความทรงจำดีๆของท่านใหม่อีก เรายินดีให้บริการเสมอ จาก ทิมแอนด์ลูคัสเจ้าของร้านถ่ายรูปสีสันความทรงจำ กฎพวกนี้มีมานานหรือยังครับ ราวๆ6 ปีได้หลังจากที่ทิมซื้อกล้องหน้าย่นมือสองมาได้ไม่นาน ผมรู้สึกว่าทิมกำลังโดนหลอก แล้วทำไมถึงยกเลิกการจองคิวผ่านการโทรด้วยล่ะ เคยมีปัญหาคิวซ้อนเคยมีเคสลูกค้ารายแรกเป็นรายที่เรารับสายและบุ๊กคิวเอง แต่อีกรายเขาบอกว่ามีผู้หญิงเป็นคนรับคิวให้ตอนที่โทรมา ฉันกับทิมก็เลยตัดสินใจยกเลิกการโทรมาจองคิว แล้วมีเคสที่หนักกว่านั้นไหม ก็ จะพูดดีไหมว่าเคยมีเคสที่ชื่อร้านถ่ายรูปของเราเคยถูกนำไปเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมในเมือง ญาติของเหยื่อบอกว่า สิ่งสุดท้ายที่เหยื่อก่อนที่เหยื่อจะหายออกไปจากบ้าน ได้โทรมาจองคิวกับร้านถ่ายรูปของเรา จนกลายเป็นว่าเราถูกสอบสวนอยู่พักใหญ่ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรตามมา เพราะเราไม่มีส่วนรู้เห็นจริงๆ พวกคุณก็น่าจะรู้จักทิมแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ต่อให้ผมไม่พูดทิมก็น่าจะพูดกับพวกเขาไปแล้ว คนพวกนี้คือจิมกับเจโรม แล้วก็ซีโมน เป็นคนของบริษัทรับจ้างกำจัดข้อปฏิบัติอันเนื่องมาจากสิ่งลี้ลับ ที่ทิมตัดสินใจทำสัญญาว่าจ้างด้วยเมื่อ2 วันก่อน จากการบังเอิญไปเจอป้ายประกาศในกระดานประชาสัมพันธ์ย่านใจกลางเมือง ส่วนผมชื่อลูคัสเป็นหุ้นส่วนร้านถ่ายรูปสีสันความทรงจำ และยังเป็นแฟนของทิมอีกด้วย ทีแรกผมพยายามเตือนทิมแล้วว่า บางทีอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพหรือลัทธิประหลาดที่ต้องการหากินกับความเชื่อของคนก็ได้ อย่าไปให้ความสนใจมากนัก แต่ตัวเขาก็ยังคงยืนยันว่าจะลองจ้างดู มิหนำซ้ำยังบอกข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับร้านถ่ายรูปของเราไปจนหมดอีก แล้วชั้นดาดฟ้าล่ะพวกคุณเพิ่งปิดตายมันด้วยใช่ไหม อ๋อถ้าข้อนั้นแล้วก็ตั้งไว้นานแล้วล่ะ ตั้งแต่พ่อของทีมซื้อที่นี่เพื่อเปิดเป็นร้านถ่ายรูปใหม่ๆแล้วล่ะ ยอมรับตามตรงว่าผมมีอคติต่อพวกเขา มีเด็ก high school ที่ไหนมาทำธุรกิจแบบนี้ ถ้าขายน้ำมะนาวก็ว่าไปอย่างอะ แถมยังมีผู้ใหญ่อีกคนหนุนหลังอีกต่างหาก คนที่ชื่อซีโมนสมิธนั่นแหละ แทนที่จะรู้จักห้ามปรามกลับส่งเสริมให้เด็กๆมาทำอะไรแบบนี้ มันใช้ได้ที่ไหนกันล่ะ นั่นแหละผมถึงได้คิดว่าทิมกำลังถูกหลอก แสดงว่าพวกคุณก็รับช่วงต่อมาจากรุ่นพ่อเหรอ ใช่ถ้าจะพูดได้ถูก ทิมได้รับร้านนี้ต่อจากพ่อของเขา ส่วนฉันแค่เข้ามาช่วยทิมบริหารร้านเฉยๆ หมอนั่นถ่ายรูปดีแต่บริหารไม่ค่อยได้นะ อ๋อ แล้วตอนนี้คุณทิมไปไหนล่ะครับ ไปทำธุระน่ะน่าจะอีกสักพักใหญ่เลยถึงจะกลับมา ต้องขอโทษด้วย ทั้งที่นัดกันเอาไว้แล้วแต่บังเอิญว่ามันสำคัญมากจริงๆ เมื่อ10 นาทีก่อนที่จิมกับเจโรมแล้วก็ซีโมนจะเดินเข้ามาในร้าน บอกว่ามาทำงานตามที่ได้รับว่าจ้างไว้ แล้วก็ให้ผมเป็นคนนำทางพวกเขา เพื่อที่จะสำรวจภายในร้าน พูดก็พูดเถอะ สายตาที่พวกเขามองกล้องหน้าย่นที่วางไว้ตรงชั้นวางของแน่ๆ เหมือนหน้าขนลุกชะมัดเลย ยิ่งสายตาของจิมกับเจโรมที่มองอย่างไม่วางตาด้วยแล้ว มันก็ยิ่งหลอนเข้าไปใหญ่เลยล่ะ พอดีว่ามีเรื่องจะถามสักหน่อยนะครับ ถามฉันก่อนก็ได้นะถ้าตอบได้จะได้ไม่ต้องรบกวนทิมตอนนี้ คือ เจโรมทำท่าลังเลก่อนจะมองหน้าผมตรงๆที่นี่เคยมีประวัติคนมาฆ่าตัวตายไหมครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงลังเล ทิมเคยเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องเล่าของพ่อเขาอีกที สมัยพ่อของทิมยังหาสถานที่สำหรับเปิดร้านถ่ายรูป เขาเกิดสนใจตึกนี้ขึ้นมาเพราะว่าราคาถูกแถมทำเลดี พอติดต่อไปที่นายหน้าทางนั้นก็บอกมาตรงๆเลยว่าที่ขายถูกน่ะเพราะว่าตึกนี้เคยมีประวัติ เจ้าของคนเก่าฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงมาจากชั้นดาดฟ้า เดี๋ยวนะ ในขณะที่ผมกำลังตอบคำถามเจโรมอยู่ อยู่ดีๆก็นึกถึงเรื่องสำคัญขึ้นมาได้หนึ่งอย่าง ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ทิมเล่าให้พวกนายฟังแล้วเหรอ ก็เพราะวันที่ทิมตกลงว่าจ้างเขาทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เนื่องจากผมออกตัวว่าจะไม่ขอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ดังนั้นผมจึงไม่มั่นใจว่าทิมได้เล่าอะไรให้พวกเขาฟังไปแล้วบ้าง แต่ที่แน่ๆเรื่องนี้มันควรถามกันตั้งแต่ขั้นตอนตกลงงานกันแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ จิมกับเจโรมหันไปมองหน้ากันก่อนจะหันมาพูดกับผมในช่วงจังหวะเวลาเดียวกันว่า เรารู้อยู่แล้วนะแค่อยากถามคุณเฉยๆนี่พวกเขาตั้งใจจะกวนทีนผมอย่างนั้นน่ะเหรอ ยังดีที่ผมพอจะระงับอารมณ์ตัวเองได้บ้างก็เลยไม่ได้โวยวายอะไรไป แถมผู้ช่วยซีโมนก็ยังทำท่าทำทางจะเสือให้ผมใจเย็นๆอีกต่างหาก จิมกับเจโรมแค่ต้องการถามย้ำเพื่อความมั่นใจเท่านั้น แค่กันโดนหลอกนะครับ เขากระซิบบอกผมแบบนั้น งั้นก็แล้วไป แล้วอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นล่ะครับลูกค้าพลัดตกลงมาจากชั้นดาดฟ้าหรือเปล่า ใช่จากที่ฉันรู้ มีทั้งอยู่ดีๆก็พลัดตกลงมาเอง หรือไม่ก็มีคนชักชวนให้ขึ้นไป โชคดีที่บางคนมาสอบถามพ่อของทิมก่อน เขาถึงได้รู้ว่าควรจะปิดตายทางขึ้นชั้นดาดฟ้าไปซะ นี่ไง ตอนนี้ผมพาพวกเขาเดินมาถึงบันไดที่จะพาขึ้นไปยังชั้นดาดฟ้า แน่นอนมันถูกปิดตายไว้ด้วยโซ่เส้นหนา และแม่กุญแจตัวใหญ่ด้วย เพื่อกันไม่ให้ใครๆเดินขึ้นไปได้ จิมกับเจโรมมองไปที่ปลายทางเดินของบันไดนี้สักพักหนึ่ง ก่อนที่เจโรมจะหันมาหาผมแล้วก็ถามทางไปห้องน้ำและแม้ผมจะตอบเขาอย่างละเอียด เขาก็ยังขอให้ผมช่วยเดินนำทางไปเข้าห้องน้ำอีก ผมกลัวว่าจะหลงทางน่ะ เขาว่าแบบนั้น ทั้งๆที่แค่เดินไปตรงสุดทางก็เจอห้องน้ำอยู่ตรงหน้าเขาแล้วแท้ๆเอ้าซีโมนนายก็จะเข้าห้องน้ำด้วยเหรอ ครับ ผมว่าพวกเขาแปลก อยู่ดีๆก็พากันเข้าห้องน้ำ แล้วทิ้งจิมไว้ให้มองบันไดอยู่แบบนั้น โดยที่ก็ไม่ได้พูดอะไรสักคำ ต้องการอะไรกันแน่เนี่ย หรือเป็นวิธีของพวกมิจฉาชีพสมัยใหม่กันนะ อะไรเนี่ย เพียงเสี้ยววินาทีที่ผมเหม่อลอยคิดอะไรเรื่อยเปื่อย อยู่ๆก็มีเสียงดังลั่นเหมือนเสียงเคี้ยวของแข็งอะไรสักอย่างไล่หลังผมมา เมื่อหันไปมองก็เจอเจโรมทำหน้านิ่งๆ พร้อมกับเลิกคิ้วในทำนองที่สงสัยว่าผมตกใจอะไร แล้วก็ซีโมนที่ดูมีพิรุธสุดๆ จะไม่ให้มีพิรุธได้ยังไงกันล่ะ ในเมื่อตัวเขาเหงื่อแตกพราก แถมยังทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่แบบนี้ เมื่อกี้น่าจะหูฝาดไปเองนะครับ ผมยังไม่ทันได้บอกเขาเลยสักคำว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เขาก็พูดขึ้นมาเองเสียอย่างนั้น แถมทั้งเสียงยังราบเรียบจนดูออกเลยว่ามันเป็นการแสดงชัดๆ จะพยายามไม่คิดอะไรเยอะก็แล้วกันนะ ส่วนจิมที่เห็นผมหันหลังกลับมามอง ก็ทำได้เพียงแค่หันมายิ้มให้พร้อมกับโบกมือเท่านั้น ไม่แสดงท่าทางอย่างอื่นเลย ผมคงหูฝาดไปเองละมั้ง หลังจากที่เจโรมและซีมอนเข้าห้องน้ำแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปดูในห้องถ่ายรูปกันบ้าง โอ้ กว้างกว่าที่คิดไว้อีกนะ เพราะเราตั้งใจให้ห้องสามารถรับรองลูกค้าที่มาถ่ายรูปรวมได้หลายคนน่ะ แล้วพวกอุปกรณ์เสริมล่ะ พวกกล่องน่ะเอาไว้ตรงไหนเหรอ อยู่ตรงมุมห้องน่ะ ห้องถ่ายรูปทุกห้องจะมีกล่องอุปกรณ์วางไว้ตลอด ผมชี้ไปทางมุมห้องซึ่งมีกล่องอุปกรณ์วางไว้อยู่ มันเป็นกล่องกระดาษธรรมดาธรรมดา ที่บางครั้งก็มีคนเจอเจ้ากล้องหน้าย่นตัวปัญหาอยู่ด้านใน และที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ มีคนต้องถูกส่งไปโรงพยาบาลเพราะมัน อ้าว เจอด้วยละ ยกเว้นจิม จิมยกกล้องหน้าย่นตัวนั้นออกมาจากกล่องเก็บอุปกรณ์อย่างสบายๆ ไม่มีรอยแผลแม้แต่รอยเดียว แถมนิ้วมือก็ยังอยู่ครบอีก ไปได้กล้องตัวนี้มาจากไหนล่ะครับ เจโรมพินิจพิจารณากล้องตัวนั้นเล็กน้อยก่อนจะหันมาถามผม ทิมไปเจอมันตอนเดินงานจัดแสดงสินค้ามือสอง เห็นว่าเป็นกล้องโบราณที่หาซื้อยากแถมราคาสูงน่ะ แต่หน้าร้านเขาขายให้ราคาถูกก็เลยตัดสินใจซื้อมา ผมจำได้ว่าตอนนั้นเจ้าของร้านบอกว่าได้กล้องมาไม่แพง ก็เลยขายให้ถูกๆไม่นึกเลยว่ามันจะกลายมาเป็นปัญหาให้เราได้ รู้ที่มาของมันไหม ไม่รู้หรอกเขาบอกแค่ว่ามีคนส่งต่อมันมาเฉยๆไม่ได้นะคราวหลังต้องดูที่ไปที่มาของของดีๆด้วย ของบางอย่างมันก็ไม่ได้มีไว้สำหรับส่งต่อหรอก จิมพูดแบบนั้นตอนที่กำลังหันเลนส์กล้องเข้าหาตัวเอง เหมือนกับกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ ถ้าให้ผมเดานะเธอน่าจะกำลังหาช่องใส่ฟิล์มแน่ๆ โอ้โอ จากที่เมื่อกี้ยังปกติดี ตอนนี้กล้องหน้าย่นกลับมาถ่ายภาพได้เอง โดยที่ไม่มีใครทำอะไรมัน ผมมั่นใจมาก มือของจิมทั้งสองข้างไม่ได้อยู่ที่ชัตเตอร์เลย ดังนั้นมันถ่ายได้เองแน่ๆ จัดการมันเลยได้ไหม เจโรมยังคงไม่แสดงอาการตื่นตระหนกใดๆ ยังหันไปถามจิมด้วยซ้ำว่าพวกเขาสามารถจัดการกับปัญหาตรงหน้าได้เลยหรือเปล่า ยัง ฉันยังไม่ได้เอาของออกมาเลย น่าเศร้านักที่จิมยังจัดการในส่วนของเธอไม่เสร็จ ทำให้เจโรมทำอะไรต่อไม่ได้ ถ้าตาไม่ฝาดเหมือนผมจะเห็นซีโมนทำหน้าโอดครวญอย่างเห็นได้ชัดด้วย และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ กล้องนั้นเริ่มขยับเองได้แล้ว ที่นี่มีพวกไม้เบสบอลหรืออะไรที่ใช้ตีได้ไหม ในขณะที่กล้องผีสิงตัวนั้นขยับออกจากมือของจิม แล้วก็ลอยได้เองบนอากาศ เด็กสาวคนนั้นก็หันมาถามผม พูดมาเร็วๆ มีไม้เบสบอลอยู่ใต้เคาน์เตอร์ชั้นล่างสุดน่ะ ดี ทันทีที่ผมบอกว่ามีไม้เบสบอลเก็บเอาไว้ใต้เคาน์เตอร์ชั้นล่างสุด จิมก็รีบวิ่งออกจากห้องนี้ไปเพื่อไปหยิบมันมา ซึ่งผมไม่รู้ว่าเธอจะกลับมาตอนไหน แต่กลับมาเร็วหน่อยก็ดีนะ นี่ อะไรเหรอ รู้ใช่ไหมว่าถ้าโดนถ่ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น รู้สิ ต้องรู้อยู่แล้ว หนึ่งในความลับที่มีเพียงพนักงานในร้านเท่านั้นที่รู้ คือกรณีที่ถูกกล้องหน้าย่นถ่ายภาพได้ คนคนนั้นจะถูกทำให้กลายเป็นคนสีดำ หมายความว่าถ้าอยากมีชีวิตอยู่ก็ต้องระวังไม่ให้ถูกกล้องตัวนั้นถ่ายรูปตัวเองได้ งั้นก็ต้องวิ่ง ครับ คนที่ต้องถอนหายใจน่ะมันคือฉันนะเฟ้ย แทนที่ผม ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างจะถอนหายใจ ซีโมนที่เป็นพนักงานของบริษัทรับกำจัดกฎข้อปฏิบัติอันเนื่องมาจากสิ่งลี้ลับนั้น กลับกลายเป็นคนถอนหายใจออกมาซะเอง แถมถอนหายใจออกมายาวด้วยละ เพราะถ้าไม่วิ่ง เจโรมเว้นจังหวะเล็กน้อยก่อนจะเบือนหน้าไปทางกล้องหน้าย่นที่กำลังขยับอยู่บนอากาศ หมุนซ้ายทีหมุนขวาที จนกระทั่งมันหันเลนส์กล้องมาเจอเรา คุณโดนดูดแน่ เพียงพริบตาที่พูดจบ กล้องบานนั้นก็กระโจนเข้ามาทางเราทันที ยังดีที่ผมพอจะตั้งหลักหลบได้ทัน แต่กว่าจะรู้ตัว เจโรมกับซีโมนก็ออกตัววิ่งไปก่อนแล้ว เหลือผมที่นั่งอยู่ที่พื้นคนเดียว แย่แล้วแย่แน่ๆ กล้องตัวนั้นกำลังจะหันมาทางผม ถ้าโดนถ่ายตอนนี้แล้วก็ยังไงก็หลบไม่พ้นแล้ว ตายตายแน่ๆถ้าผมตาย ทีมต้องเสียใจมากๆแน่เลย เขาจะต้องโทษตัวเองว่าไม่น่าไปซื้อมันมาตั้งแต่แรก ซึ่งในฐานะคนรัก ผมจะปล่อยให้เขารู้สึกแบบนั้นไม่ได้ มันไม่ใช่ความผิดของเขาเลย ผมจะยังตายไม่ได้ ทำไมไม่บอกกันหรอว่าวิ่งไม่ได้เนี่ย ถ้าวิ่งไม่ทันก็ตะโกนบอกกันหน่อยสิครับ ในวินาทีชีวิต เจโรมกับซีโมนก็ได้วิ่งกลับมาหาผมออกไปกับพวกเขาด้วย เมื่อออกจากห้องถ่ายรูปได้ ก็ได้มาเจอจีมกำลังง้างไม้เบสบอลรออยู่ก่อนแล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากและน่าหวาดเสียวด้วยเช่นกัน แต่ถึงกระนั้นผมก็ยังคงจับจ้องสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่กระพริบตา แม้จะมองไม่เห็นแต่ผมสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างกำลังไล่ตามหลังเรามาอย่างแน่นอน แถมเร็วมากๆด้วย เอาไปกิน ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีของผม เจโรมและซีโมน หรือเพราะสองคนนี้วิ่งได้เร็วมากพอกันแน่ จิมถึงกาจังหวะหวดกล้องหน้ายนที่ไล่ตามเรามาได้ แถมตอนนี้มันยังกลายสภาพเป็นเศษเหล็กไปแล้วด้วย จิมที่เป็นคนทำให้เจ้ากล้องบ้านนั่นกลายเป็นเศษเหล็กลงไปกองกับพื้นไม่ได้พูดอะไร เธอทำเพียงแค่เดินไปหาอะไรบางอย่างจากกองซากกล้องนั่นก่อนจะชูมันขึ้นมา หาตั้งนานน่ะ อย่างที่ผมเดาไว้จริงๆ เธอหาม้วนฟิล์ม เท่านี้ก็จบแล้ว ในที่สุดเจโรมก็ได้กล้องหน้าย่นมาไว้ในมือ แม้ว่ามันจะไม่ค่อยสมประกอบก็ตามที คือว่า อย่ามองไปทางนั้นดีกว่าครับ ซีโมนที่หันมาสบตากันพูดแนะนำผมแบบนั้น เขาบอกว่าถ้าผมยังมองต่อไปแบบนี้ อาจจะต้องเรียกรถพยาบาลมาจริงๆก็ได้ มันมีอะไรล่ะ คุณลูคัสไม่รู้น่าจะดีกว่าครับ นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมลดอคติในใจและเลือกที่จะเชื่อเขา เรื่องบางเรื่องแม้มันจะเกี่ยวข้องกับผม แต่ไม่รู้น่าจะดีกว่า หลังจากนั้นไม่นาน ทิมก็กลับมา เขาบอกว่าโรงพยาบาลสัตว์ในเมืองปิด จึงต้องขับรถไปอีกเมืองเพื่อพาเดซี่สุนัขโกลเด้นรีทรีฟเวอร์เพศเมียของเราไปหาหมอ พอมันใกล้จะคลอดลูกแล้ว จึงกลับมาช้า ระหว่างที่ฉันไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นายดูเหนื่อยมากเลยนะ แม้ว่าเขาจะถามแบบนั้น แต่ผมก็เลือกที่จะบอกไปว่า ผมไม่เป็นไร และทุกอย่างก็เรียบร้อยดี มันจะดีขึ้นไม่เป็นไรแล้วทิม เรากอดกันด้วยความสบายใจ ในที่สุด เรื่องบ้าๆพวกนี้ก็จบลงได้สักที จิมกับเจโรมคิดว่า ค่าจ้างในครั้งนี้เป็นการถ่ายรูปติดหนังสือเดินทางฟรีสำหรับ4คน โดย4คนที่ว่าก็มีพวกเขา และหญิงที่ชื่อมาธาอีกคน ซึ่งผมกับทิมก็ไม่มีปัญหาอะไร ปกติพวกคุณไม่ได้ถ่ายรูปเลยเหรอครับ ในระหว่างที่รอคุณมาธาเดินทางมาที่ร้านเรา ผมก็ได้ยินซีโมนคุยกับจิมและเจโรม ถ่ายนะแต่เรามีร้านประจำ ใช้บริการตั้งแต่ตอนที่มาธาต้องถ่ายรูปไปสมัครเข้าโรงเรียนอนุบาลนู่นแหละ ผมก็ได้แต่ขบคิดในใจว่า มาธาที่พวกเขาพูดถึง จะเป็นเด็กสาวที่อ่อนวัยกว่าจิมหรือเปล่า หรือว่าเป็นเด็กสาวรุ่นเดียวกับพวกเขา ขอโทษนะคะที่ต้องให้รอ แต่มันกลับผิดคาด เธอเป็นหญิงชราที่มีผมสีขาวแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าพวกเขาบอกว่าใช้บริการตั้งแต่สมัยที่คุณมาธาคนนี้เพิ่งเข้าเรียนอนุบาล จิมกับเจโรม พวกเขา อายุเท่าไหร่กันแน่ล่ะเนี่ย โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้แก่เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะลูกค้ารายที่19เป็นการเปิดร้านถ่ายรูป แล้วไอ้กล้องตัวต้นเหตุเนี่ยก็ทำร้ายคนไปมากมายเลยแต่สุดท้ายจิมกับเจโรมแล้วก็ซีโมนเนี่ยก็กำจัดเจ้ากล้องตัวปัญหานี้ไปจนได้ แต่ เพื่อนๆมีความสงสัยเหมือนกับตัวของชายคนนี้ไหมว่า มาธา มีอายุเท่าไหร่และจิมกับเจโรมเนี่ยมีอายุเท่าไหร่กันแน่ลองเดากันเล่นๆนะครับถ้าเดาได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับผม และตอนต่อไปจะสนุกขนาดไหนคอยติดตามได้ใน EP ถัดไปนะครับ และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่าพับพีเชตด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวของนักเขียนท่านนี้นะครับสามารถแวะไปกดติดตามแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ